จังหวัดสุโขทัยเขาได้จัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 ค่ะ ที่หอประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดสุโขทัย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย นายนพฤทธิ์สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 โดยมีรองผอ.รมน.จังหวัดสุโขทัย ปลัดจังหวัดสุโขทัย หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอผู้แทนสำนักงานปปส.ภาค 6 หน่วยงานภาคีเครือข่าย แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ โดยมีนางทองหล่อสวัสดิเทพพัฒนาการจังหวัดสุโขทัยกล่าวรายงานค่ะ
สำหรับจังหวัดสุโขทัยนั้นได้ดำเนินการโครงการกองทุนหมู่บ้าน ขออภัยค่ะกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบันมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินในความรับผิดชอบของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะจำนวน 289 หมู่บ้านและในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจำนวน 6 ชุมชนค่ะได้มีการรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 จำนวน 15 กองทุนโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเป็นองค์ประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 และพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ